สวัสดีครับผมขณะนี้เป็นคลิปต่อเนื่องครับผมตะวันนำบรรยากาศคลิปต่อเนื่อง คลิป2ครับผม นำเสนอ ตลาดฟุตบาททางเดินสู่ท่าน้ำนนท์ครับผม ตะวันมาย่ำคำครับ บ่ได้มาเตเว่น สำหรับด้านนี้คือด้านหน้าตลาด บ่แม่นครับ หน้าทางเลี้ยวซ้ายออกไปยัง เรือนจำบางขวางก็จะไปทางนี้ครับนี่ด้านทิศทาง ครับผม ร้านขายยา ท่าน้ำนนท์ครับผม แผงลอตเตอรี่เยอะแยะเลยครับผมตลาดท่าน้ำนนท์ นาฬิกา120 บาทครับ เสื้อผ้า ตลาดแผงเสื้อผ้าก็เริ่มเก็บกันแล้วครับเพราะว่า 18 นาฬิกาก็เริ่มเก็บกันแล้ว แต่ว่าสำหรับอาหารการกินก็ ยังคงมีอยู่ครับผม ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม ครับ คงจะเป็นปิดประมาณทุ่มหนึ่งพุ่นละครับ ทุ่มหรือ2 ทุ่มครับ ตลาดท่าน้ำนนท์ นี่ครับทางไปท่าน้ำนนท์ครับผมท่าน้ำนนท์เดินไปอีกประมาณ100 เมตร ครับผมตะวันก็จะ นำไปจนสิ้นสุดท่าน้ำนนท์ครับผม รถ97ก็จะเข้าสู่ท่าน้ำนนท์หอนาฬิกาครับผม ครับ นำบรรยากาศเดินเข้าไปด้านในแต่ว่าจะไปเดิน ผ่านเพียงแต่ละริมทางตลาดครับผมบ่เขาด้านในถ้าเขาด้านใน บ่ได้ออกมาง่ายครับ ทำเวลาจักน้อย เพื่อบ่ให้คลิปยืดเยื้อครับ นี่ครับปกติตี 2ตี 3ตลาดว่างแถวนี้ด้านในนั่นก็เป็นตลาดเช่นกันครับ ด้านในก็เป็นตลาดคือกัน ครับ เดินไปอีกจักน้อยก็สิ้นสุดแล้วครับสิ้นสุดตลาดนนท์ ส่วนตลาดสดตลาดผักก็เข้าไปด้านในครับจะไปทะลุที่เดียวกันกับที่ผมเดินเข้ามาเป็นตลาดผักที่ตอนแรกแหละครับ แต่ว่านี่ผมเลาะมาฟุตบาทครับผมถ้าเข้าไปด้านในมันยืดเยื้อ ครับ เดินไปเรื่อยๆมันจะขนานคู่กันกับทางรถยนต์วิ่งครับในตลาดนี่ ครับเย่าเข้าไป ครับผมเดินเข้าไปด้านใน ไอ้ที่ทางผมเดินเข้าไปนี่ก็จะเป็น เข้าไปจนถึงสิ้นสุดที่ท่าน้ำนนท์หอนาฬิกาครับ ครับ ตลาดหอนาฬิกา ครับ ครับผม ซอยประชาราษฎร์15ครับ ตลาดท่าน้ำนนท์ นี่ก็มาจาก ด้านในตลาดคือกันครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะ พอดีรถบ่ติดคนบ่หลาย นี่ครับคือประตู เรือนจำกลางบางขวาง ประตู ใหญ่ครับผมบ่แม่นประตูร่องลงไปอีกครับ เพราะไอ้นี่ตรงนี้เป็นประตูร่องลงมาอีกครับผมนี่ประตูเรือนจำบางขวาง ครับผม มันจะติดกันกับตลาดนนท์ครับผม ประตูเรือนจำบางขวางครับผม อ่ะแค่นี้แหละครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะเดินเลาะไปน้ำฟุตบาทอีกครับ ยังคงมีสองแถวบริการอยู่ครับแถวบริเวณตลาดท่าน้ำนนท์97อนุสาวรีย์ชัยนี่ครับ จะมาผ่านท่าน้ำนนท์ ครับ ครับไปเดินเข้าไปด้านในตลาด ของกินเยอะแยะครับขนม พวกหมูพวกบดต่างๆ กระเป๋า ครับ เดินอีกบ่ไกลก็เป็นท่าน้ำนนท์แล้วครับ ตรงนี้เป็น ป้ายรถเมล์ครับเป็นป้ายรถเมล์ นี่ครับสี่แยกสามแยกนนท์ สามแยกตลาดศรีพร ครับเนี่ยทางด้านหน้าก็เป็นตลาด ท่าน้ำนนท์ นี่แหละครับตลาดท่าน้ำนนท์ที่ผมเดินอยู่นี่คือถนนทางสู่ท่าน้ำนนท์ครับผม ไป เดินไปอีก จะถึงละ ตลาดหอนาฬิกา ปกติถ้ามาตอนกลางวันเนี่ย แถวนี้ว่าโล่งนี่ครับเนี่ย แผงค้าขายเสื้อผ้าอาหารการกินของแห้งเต็มบริเวณนี่ครับผมเทศบาลจัด ระเบียบ ให้ ค้าขาย จัดเป็นแผงเป็นล็อกไว้ครับผม นี่คือบรรยากาศตลาดนนท์ตลาดท่าน้ำนนท์ตอนแลงครับผม ท่าน้ำนนท์ตอนเย็นของวันพฤหัส ที่ 27 กรกฎาคม 2566 ครับ ต้องอธิบาย วันเดือนปีพร้อมกันเลยครับผมเพราะว่า คลิปนี้ถ้าหากหลายปีไปก็จะได้รู้ย้อนหลังว่า ทำถ่ายคลิปตอน วันเดือนปีเท่านั้นเท่านี้จะได้รู้ครับผม รองเท้าเยอะแยะครับ จะถึงแล้วครับท่าน้ำนนท์ตลาดท่าน้ำนนท์อีกประมาณ30 เมตร 50 เมตรประมาณนี้แหละครับ เป็นโรงเรียนชุมชนเก่าแก่ ครับผม ซอยเทพประทานพร โรงเรียนวัดบางขวาง นี่ครับเข้าวัดบางขวาง โรงเรียนรัตนาธิเบศรจะอยู่ในซอยนี้แต่ว่าที่จริงแต่ อันนี้เป็นเพียงชื่อรัตนาธิเบศรแต่ว่ารัตนาธิเบศรจริงๆแล้วก็อยู่แถวๆสะพานพนังเก่ากับสี่แยกแครายครับผม ครับไปอีกจัก บ่ไกลครับผม จะถึงละหลังคาเขียวๆ คือท่าน้ำนนทบุรี <coughs> ห้องสมุด ที่นี่ก็เป็น พิพิธภัณฑ์ประวัติธรรมศาสตร์ของจังหวัดนนท์ครับผม สาย114เริ่มต้นมาจาก ลำลูกกาครับผม สิ้นสุดที่ นนท์มาวนที่ ท่าน้ำแล้วก็วกกลับไปที่บางเขนอู่บางเขนอู่รถขสมกแล้วก็แต่จะไปสุดระยะสาย ของเต็มที่สายก็ประมาณตลาดลำลูกกาครับผม บ่ไกลครับตลาดลำลูกกาอยู่แถวๆสายไหม ตลาดสายไหมครับผมแถวๆนั่นแหละ ท่าน้ำนนท์แล้วผมจะเดินไปถึงตลาดท่าน้ำนนท์ครับผม ผมจะเดินลัดออกไปอีกครับ จะถึงแล้วจะถึงท่าน้ำนนท์แล้วครับนั่น แต่ว่าตะวันหยุดเป็นระยะระยะครับผม เพื่อจะนำบรรยากาศ นี่ครับ หยุดไปเป็นช่วงๆเดินไปบ้างก็หยุดบ้างครับผม หอนาฬิกายามเย็น ครับผม ครับ ยังคงมีบรรยากาศตลาดไปอีกเรื่อยๆอยู่ครับ ประมาณอีก40 เมตรได้มั้ง อันนี้ก็ ร้านทำเล็บครับนะ ทำเล็บ ครับผม ต้องขออภัยหลายๆครับผม แต่วันมายามเย็นจังซี่ ครับผมเดินทำเวลาจักหน่อย ครับ ไม่คิดออกว่าจะได้มาตลาดนนท์มื้อนี้ครับผม นี่คือทางเส้นทางมาจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้วก็สะพานพระนั่งเกล้าครับผม ออกรัตนาธิเบศร์แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานพระนั่งเกล้าเข้าสู่บางบัวทองบางไทรน้อยไทรน้อยแล้วก็ถ้าวนขวาไปก็เป็นทางสำนักงานสลากกินแบ่งสำนักงานใหญ่อยู่แถวสนามบินน้ำครับออกสู่ปากเกร็ดได้เลี้ยวขวาไปครับผม นี่คือเส้นทางครับผม ครับ นี่คือตะวันนำบรรยากาศตอนเย็นๆ ตอนแรกของวันพฤหัสบดีที่ 27 กรกฎาคม 2566 ครับผมขณะนี้เวลาก็ประมาณ 18:39 น.ครับผม ศาลากลางหลังไม้ก็จะตรงไปเส้นนี้แหละครับไปทาง พระนั่งเกล้าครับผม ครับสำหรับคลิปตอนอย่างคลิปที่2กับตะวันลาพาจากเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะพอกันในคลิปถัดไปครับผม ตะวันก็จะนำบรรยากาศสู่ท่าน้ำนนท์อีกคลิปถัดไปคลิปที่3ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับท่านผู้ชมกดไลค์ตะวันนะครับขอบคุณครับผมพอกันไหมในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับต่อเนื่องถัดไปครับ